สวัสดีค่ะ วันนี้ยาได้ของดีมาฝากอีกแล้วนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่คือผักกุยช่ายค่ะ ใครที่ยังไม่เคยทาน ใครที่ยัง ไม่ค่อยชอบ ก็ลองฟังทางนี้นะคะ ผักกุยช่ายนี้มีประโยชน์มากมายค่ะ เป็นผักที่มีฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยบรรเทาโรคหวัด ช่วยลดอาการท้องผูก เพราะอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ช่วยในการขับถ่าย ลดการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ช่วยลดความดัน ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดการเกิดตกขาว แก้เด็กท้องอืด ในสมัยโบราณ ยายเห็นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเมื่อเป็นประดงก็จะเอา ใบกุยช่ายมาตำผสมกับข้าวเจ้า แล้วไปทาตรงที่ปวด อาการปวดก็จะหายนะคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ กุยช่ายนี้เราทำอาหารได้หลายอย่างนะคะ จะเป็น อาหาร คาวอาหารหวานทำได้ทั้งนั้นนะคะ หรือจะกินสดๆก็ได้ อย่างเช่นกินกับผัดไทยนะคะ เห็นเขาเอาใบกุยช่ายมาให้กินด้วย แต่ก่อนยายก็ไม่ชอบเหมือนกัน แต่พอมาอ่านเจอ ประโยชน์ ก็รู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเองมาก ก็หามาทานหามาปลูกค่ะ ตอนนี้ปลูกที่บ้านเยอะเลยนะคะ หามาปลูกนะคะง่ายๆ ยิ่งตอนนี้เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้ เราก็ไข่ เจียวกุยช่ายเลยนะคะ เมนูเด็ดของเราค่ะ